ก็ต้องยอมรับตรงๆนะครับว่ายุคสมัยนี้คอมพิวเตอร์ใหญ่กว่าไม่ได้หมายความว่าแรงกว่าเสมอไปนะฮะนั่นทำให้ตลาดของ mini พี ซี มีความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นเครื่องนี้เลยนะฮะ NUC เนี่ยอย่างที่เห็นว่ามันแค่ฝ่ามือนะครับแต่ว่าประสิทธิภาพในการใช้งานเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่แพ้กับคอมใหญ่นะถ้าคุณไม่ไปเล่นเกมหรือว่าทำการ render กราฟิกอะไรมากๆนะครับตัวนี้เอาอยู่แน่นอน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา
และ Intel NUC เองนี่ก็เป็นแบรนด์ mini พี ซี ที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดอยู่แล้วนะครับ สาเหตุก็คือมีตัวเลือกให้เลือกหลากหลายนะครับ มาเป็น barebone kit มาจัดสเปคเอง หรือว่ามาเป็น mini พี ซี kit หรือว่าจะเอาไปติดตั้งหลังจอต่างๆ ก็สามารถทำได้ สเปค ซี พี ยู มีให้เลือก Memory อัปเกรดได้ เอส เอส ดี หรือว่า Storage ใส่ Hard Disk ได้อัปเกรดได้เพิ่มเติม หรือว่าจะใส่ Intel Optane ก็สามารถทำได้นะครับ ตัวนี้เป็น NUC สิบ Performance เพราะฉะนั้นแล้ว ซี พี ยู ภายในเนี่ยเป็น Gen สิบ เรียบร้อยสำหรับตัว Performance เองเนี่ยความจุโดยรวมนะครับของตัวนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด ลิตรนะครับหรือประมาณ เจ็ดร้อย มิลลิลิตรเท่านั้นพูดง่ายๆคุณสามารถใส่น้ำเข้าไปเนี้ยประมาณ เจ็ดร้อย มิลลิลิตรนะครับลองดูว่าขนาดมันเล็กแค่ไหนนะครับส่วนภายในเองนะครับ ซี พี ยู จะเป็น Intel Core ไอ สาม RAM ที่ให้มาเป็น แปด กิก แล้วก็มีช่อง เอ็ม ดอท ทู หนึ่ง ช่องใส่ Intel Optane มาให้ แล้วก็ช่อง สองจุดห้า หนึ่ง ช่องใส่ Hard Disk สองจุดห้า มาให้หรือถ้า RAM กับ Storage ที่ให้มายังไม่ถูกใจ คุณก็สามารถหาตัว Barebone ที่มาแค่เมนบอร์ดกับ ซี พี ยู แล้วก็ตัวเคสของเขาไปซื้อ RAM ซื้อ เอส เอส ดี ซื้อ เอ็ม ดอท ทู มาใส่ตามสไตล์ตามความต้องการของคุณเองก็สามารถทำได้ เรื่องหน้าตานะครับ อันนี้ก็คล้ายๆโทนเดิมของ Intel NUC นะครับ แต่ว่าถ้าเราดูกันดีๆ มันก็จะเห็นว่ามันเหมือนมันออกแบบมาให้มันดูใหม่ขึ้นพอสมควรนะ สีเนี่ยมันบอกออกเทาๆ อมฟ้าๆ ดูร่วมสมัยดีนะครับ ฝาด้านบนเป็นพลาสติกสีดำนะครับ ซึ่งไอ้ฝาตรงนี้สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ เดี๋ยวผมงัดอะไรออกมาให้ดูเลยนะ ชึบ พองัดออกมาเนี่ย คุณก็จะสามารถเอาไอ้ตัว Capture Card ใส่เข้าไปแทนเลยก็ได้ การใส่ Capture Card ก็ไม่ยากนะครับ แค่ถอดฝาเดิม เอาฝาใหม่ที่เป็น Capture Card เนี่ย ตัวนี้มีขายแยกนะ อาจจะต้องไปหาซื้อจากต่างประเทศนะครับ ต่อสายเข้ากับเมนบอร์ดด้านล่าง แล้วก็แค่เสียบลงไป ชึบ เท่านี้ตัว NUC คุณมันก็จะกลายเป็น NUC ที่รองรับการ Capture แล้ว คุณจะเอาคอมเครื่องหลักไว้เล่นเกม ส่วนเครื่องตัวนี้ไว้ทำ Capture หรือว่า Cast ก็ทำได้เช่นกัน ส่วนการติดตั้งของตัวเครื่องเนี่ย ตัวนี้มันเป็น mini พี ซี นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเขาออกแบบมาให้วางบนโต๊ะนะครับ แต่ด้วยพื้นฐานของ NUC เองที่มันเป็นคอมขนาดเล็กเนี่ย เขาสามารถติดตั้ง VESA Mount หรือว่าแขวนหลังจอก็ได้นะครับ มีรูให้มาแล้ว แค่ไปซื้อชุด kit มาติดตั้งก็จบ ดูรอบๆตัวเครื่องกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยด้านหน้าของเขาเนี่ยหลักๆแล้วก็จะมีปุ่ม power นะครับ แล้วก็พอร์ต ไอ โอ ต่างๆ อันนี้จะมีช่อง สามจุดห้า หูฟังไมโครโฟน ช่อง ยู เอส บี Super Speed สิบ Gigabit นะครับ ซึ่งการชาร์จตัวนี้ถ้าคุณเอามือถือมาเสียบเนี่ย มันจ่ายไฟแบบ Quick Charge ได้ด้วยเป็น เก้า โวลต์นั่นเอง แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ ด้านบนเนี่ยมันจะมีจุดอยู่ทั้งหมด สี่ รูนะครับ ตรงนี้มันคือไมโครโฟน Far Field Beam Forming นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณจะเอา NUC ตัวนี้เข้าไปตั้งในห้องประชุมหรือว่าทำงานแบบ conference อะไรอย่างเงี้ยเขาสามารถเก็บเสียงโต๊ะแบบระนาบยาวๆได้สบายๆเลย ส่วนด้านข้างนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเห็นว่ามีรูระบายอากาศ และก็ช่องสำหรับการใส่ เอส ดี card นะครับ คอมตัวนี้จะเอาไปเป็นคอมคู่ใจของช่างภาพก็ได้ ถ่ายรูปมาเสร็จดึง เอส ดี card ใส่นี่ได้เลย ปกติแล้วคอมเล็กๆ หลายๆตัวเนี่ยเขาให้เป็น micro เอส ดี แต่ตัวนี้เป็น เอส ดี full size เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเห็นว่าไม่มีอะไรนะครับ เป็นช่องการระบายอากาศไม่ให้เกิดอาการ heat soak ภายใน ส่วนด้านหลังเลยนะครับ ก็ตามที่ใช้งานตามยุคสมัยนะฮะ มีช่อง ดี ซี in มี เอช ดี เอ็ม ไอ มานะครับ มีพอร์ต LAN อาร์ เจ สี่สิบห้า Gigabit ยู เอส บี สิบ Gigabit สอง ช่อง แล้วก็ Thunderbolt สาม นะครับ Thunderbolt นี้ถือว่าจำเป็นนะ ในกรณีที่คุณต้องการจะต่อ external graphic คุณก็สามารถเสียบใช้งานได้เลยนะครับ หรือว่าต้องการต่อ storage ความเร็วสูง ก็สามารถเสียบใช้งานได้เลย หรือว่าจะต้องการเพิ่มพอร์ต docking อะไรต่างๆเนี่ย ก็ต่อ Thunderbolt ใช้งานได้เช่นเดียวกัน สุดท้ายแล้วจะเป็น Kensington Lock กันเครื่องโดนหิ้วเวลาวางไว้ในบริษัทอะไรอย่างนี้ การแกะดูไส้ในนะครับ ตัวนี้ไม่ยากคุณแค่ขันน็อตออกทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ แล้วก็พยายามดึงออกมา ระวังสายแพนิดนึงนะ ชึบ ภายในก็เป็นประมาณนี้เลย อย่างที่เห็นเลยนะครับ มีอุปกรณ์หลักๆ ที่คุณสามารถอัปเกรดได้โชว์หราขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นการอัปเกรดตัวนี้ถือว่าง่ายแน่นอนนะครับ อย่างแรกคุณจะเห็นว่ามันมีพื้นที่ สองจุดห้า นิ้วนะครับ คุณสามารถใส่ฮาร์ดดิสก์หรือว่า เอส เอส ดี ก็ได้นะครับ แล้วก็พอร์ตเนี่ยเป็นพอร์ต SATA ซึ่งเขาต้องมีการลากสายแพมาตรงบริเวณนี้ ไม่แนะนำให้ถอดนะครับ แต่ก็สามารถถอดได้นั่นแหละ ต่อมาจะเห็นว่ามีช่อง เอ็ม ดอท ทู หนึ่ง ช่องนะครับ ซึ่งตรงนี้คุณจะเอา เอ็ม ดอท ทู เอส เอส ดี ของตัวเองเข้ามาใส่ก็ได้นะครับ หรือว่าคุณจะใช้ Optane Memory ตามชุด kit ที่เขาให้มาก็ได้นะครับ แล้วแต่งบประมาณ แล้วแต่การเลือกของคุณเลยนะครับ ส่วน Memory ตัวนี้จะให้มาเป็นแบบ SODIMM นะครับ ดี ดี อาร์ โฟร์ หรือว่าพูดง่ายๆว่าเป็น RAM Notebook นั่นแหละ จะเลือกขนาดเท่าไหร่ก็แล้วแต่งบประมาณนะครับแต่ตัวนี้จะมีการติดตั้ง สี่ กิกมาให้ สอง แถว ส่วนคนที่ต้องการซื้อไปใช้งานจริงๆ อาจจะมีความกังวลว่าในระยะยาวเรื่องการอัปเดตซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ยมันจะยากหรือเปล่านะครับ Intel บอกมาไม่ต้องกลัวเพราะว่าเขามี Intel ดี เอส เอ หรือว่า Intel Driver and Support Assistance นะครับ ตัวนี้ก็เป็นซอฟต์แวร์ที่อยู่ในระบบปฏิบัติการหรือว่าใน Windows เลยนะครับ คุณจะอัปเดต BIOS คุณไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปใน BIOS เพื่ออัปเดตแบบยากๆแต่อย่างใด แค่คุณมีซอฟต์แวร์ ดี เอส เอ ตัวนี้ คุณก็สามารถดูแลเครื่องนี้อัปเดตให้มันตามยุคสมัยไปได้อีกยาว และถึงแม้ NUC เนี่ยจะสามารถเลือกสเปคได้หลากหลายนะครับ แต่ตัวที่ได้มาตัวนี้คือ เอ็น ยู สี่ สิบ ไอ สาม เอฟ เอ็น เอช เพราะฉะนั้นแล้ว CPU ที่ใช้คือ Core ไอ สาม ประสิทธิภาพเป็นยังไง ใช้งานเป็นยังไง ตามมาดูผลทดสอบกันครับ ไอ สาม ตัวนี้นะครับก็คือ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ยู นะครับ เป็นรหัส U เน้นการประหยัดพลังงาน มีค่า ที ที พี ที่ สิบห้า วัตต์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ร้อนไม่กินไฟแน่นอนนะครับ ค่าสัญญาณนาฬิกาสูงสุดเนี่ยทำได้ที่ สี่พันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์แล้วแต่โหลดและการใช้งานของคุณนะครับจำนวน core ที่ สอง core สี่ thread เพราะฉะนั้นสเปคตัวนี้ผมมองว่าน่าจะเหมาะกับการทำงานทั่วไปมากกว่า ไม่เน้น multitask เท่าไหร่นะครับ ส่วน Memory ที่ให้มาเนี่ยก็แน่นอนนะครับ อย่างที่บอกไปว่าเป็นแปดกิกนะ แถวละสี่กิกจากทาง Kingston การทดสอบอันแรกเราเริ่มด้วย ซี พี ยู Z Benchmark ก่อนเลยนะครับ Single Thread ทำไปที่ สามร้อยเก้าสิบแปด แล้วก็ Multi Thread ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ฮะ ส่วนทางด้าน Cinebench อาร์ สิบห้า เป็นการทดสอบการ render ของโปรแกรมประเภทแบบ Cinema โฟร์ ดี อะไรอย่างนี้นะครับ OpenGL เนี่ยด้วยความที่กราฟิกการ์ดเนี่ยเขาเป็น on board อย่าง Intel ยู เอช ดี Graphics นะครับ ก็ทำเฟรมได้ประมาณ สี่สิบหกจุดเก้าหนึ่ง ก็ถือว่ายังพอทำได้สบายๆอยู่นะ ซี พี ยู Score แบบ Single อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม แล้วก็ Multi Thread ที่ สามร้อยแปดสิบสอง คะแนนครับ สุดท้ายเป็น พี ซี Mark สิบ นะครับ ทดสอบการใช้งานทั่วไปเลยนะครับ ในหมวด Essential ทำคะแนนที่ เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบ Productivity หกพันห้าร้อยยี่สิบเก้า แล้วก็ Digital Content Creation สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด กับคะแนนรวมที่ สามพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ตรงนี้ผมมองว่าการใช้งาน Essential และ Productivity ถือว่าทำได้ดี แต่ว่า Digital Content Creation ยังถือว่าสู้คอมใหญ่ไม่ได้ครับ เรื่องความคุ้มค่าและราคาเป็นยังไงนะครับ อันนี้ไม่ขอสรุปเพราะว่า Intel NUC Performance ในตัว Gen สิบ เนี่ยมันก็มีหลายสเปค มีหลายตัวเลือก มีหลายฮาร์ดแวร์ หรือว่าเป็น bare bone kit ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของคุณนะครับ แต่โดยรวมแล้ว basic basic ของเครื่องตัวนี้ผมว่ามันสามารถตอบโจทย์แบบ New Normal ได้เป็นอย่างดีนะครับ ไม่ว่าคุณจะตั้งไว้บนโต๊ะนะครับ สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ มีพอร์ตการเชื่อมต่อความเร็วสูง หรือว่าจะเอาไปเป็นคอมที่ตั้งในห้องประชุมหลักๆ ก็มี Far Field Microphone แบบ Beamforming นะครับ สามารถเก็บเสียงได้ทั้งห้องนะครับ หรือว่าถ้าคุณต้องการจะต่อการ์ดจอเพิ่มเติม เพื่อที่จะทำงานที่มันเกี่ยวกับการ render อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีพอร์ต Thunderbolt มา คุณสามารถซื้อตัว Graphics Enclosure ภายนอกมา เสียบให้มันเป็นคอมใหญ่ก็สามารถทำได้ จะต่อ Docking จะต่อ Storage ความเร็วสูงอะไรต่างๆ ก็สามารถทำได้ครับ